ดังนั้นเราต้องรีบเร่งทำความเพียรปฏิบัติที่ถึงที่สุดแห่งทุกข์ในชาติปัจจุบันให้ได้ อย่างน้อยคุณธรรมที่พวกเราทุกคนต้องตั้งใจทำให้ได้คือโสดาบัน โสดาบันคือผู้เที่ยงแท้ถาวรต่อมรรคผลนิพพานเป็นผู้หลุดพ้นแล้วจากภัยเวร5ประการ ใครยังทำภัยเวร5ประการอยู่คนคนนั้นยังเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย แต่ใครพ้นได้จากภัยเวร5ประการนี้แล้วบุคคลนั้นจะพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย โสดาบันเป็นผู้ที่ไม่ตกล่วง จากลงไปสู่อบายภูมิต่อไป พ้นแล้วไม่ตก ดังนั้นหน้าที่เราคือเราต้องตั้งสติอยู่กับปัจจุบันขณะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะตลอดเวลามีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับปัจจุบันขณะของตน ดังนั้นถ้าเราเข้าใจภัยเวรทั้งหมดนี้เราจะละเว้นจากภัยเวรทั้งหมดได้การละเว้นจากการภัยเวร5ประการก็คือศีล5ใครสามารถมีสติสัมปชัญญะมีเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการทำผิด5ประการคือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุราใครทำ5อย่างนี้ได้ละเว้นจาก5อย่างนี้ได้ คนนั้นย่อมมีความสุข พ้นจากภัยเวรเรารู้ไหมว่าการก้าวเข้าสู่กระแสของโสดาบัน มันเปลี่ยนชีวิตขนาดไหน สมมติเราเนี่ยอยู่ในโลกเป็นปุถุชน เราจะมีความทุกข์เนี่ยมากเท่ากับแผ่นดินในมหาปฐพี กลับไปบ้านนะเอาเล็บเนี่ยจิกดินสักนิดนึงเนี่ยหน้าวัดเนี่ยก็ได้แต่ไม่ถึงจะขุดดินกลับบ้านไม่ต้องนะ จิกแค่นิดเดียวที่ปลายเล็บแล้วหยิบขึ้นมาดูแล้วมองดินรอบวัดนี้อะไรมากกว่ากัน ดินรอบวัดนี้ย่อมมากกว่า ดินเศษดินปลายเล็บนี้นิดเดียวแต่พระองค์เนี่ยไม่ใช่เทียบดินในวัดนี้นะทั้งมหาปฐพีคือทั้งโลก เอาเล็บเนี่ยสะกิดปลายเล็บขึ้นมาติดมาเท่าไหร่นี่แหละความสุขของปุถุชนมีแค่เศษดินปลายเล็บแค่นิดเดียวที่เหลือทุกทั้งหมดเท่ากับแผ่นดินในมหาปฐพี โอ้โห แต่โสดาบันตรงกันข้ามความสุขมากเท่ากับแผ่นดินในมหาปฐพีความทุกข์แค่เศษดินปลายเล็บเท่านั้นต่างกันนะโอ้โหคนละเรื่องเพราะฉะนั้นเมื่อเข้าสู่กระแสโสดา